รูปอันนี้มาโคตรตลกเลย ที่ว่าเป็นชาผัดพะโล้ พวกเธอคิดว่าพะโล้เห็นมันจะรู้สึกยังไงหรอ ลูกสาวฉันอะ เนี่ย ประทานโทษนะลูกฉันร้องไห้แล้วมั้ง ให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธาคอยสริกาช่วยมาทำให้เธอเอ็นดู พรุ่งนี้ไม่ได้อยากกินอะไรเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาหาแค่นั้นเลย ก็ให้ความรัก น่ารักมากเลยขวดนี้ใครซื้อให้ขอบคุณมากนะคะให้แขก น่ารักมากจริงๆคือแบบนี่ชอบตัวสีขาวอยู่แล้วแล้วก็แก๊งนี้เคยเป็นแก๊งตอนมัธยมน่ารัก นะโมพุทธาคอยสริกาช่วยมาทำให้เธอเอ็นดู เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีคนมาดู ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธาคอยสริกาช่วยมาทำให้เธอเอ็นดู เพียงเปลี่ยนเพลงก่อนเพราะว่าอันนี้นั่นแหละ พี่ฟ้าเข้ามาดูด้วยเหรอ บ้ายังไม่เห็นเลย เขาทำให้ใจผมไว้ เพลงที่ทุกคนถามหามาแล้วค่ะ ฟิลเตอร์เป็นอะไรอย่าค้างฟิลเตอร์ขอร้อง ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เยี่ยม แล้วเป็นฟิลเตอร์ที่ฉันชอบด้วยนะ เอออย่างนี้จะคนจะได้ไม่ต้องเห็นห้องไง ใครก็ได้ยืดหย่อมนี้ให้หน่อยได้ไหม
เครื่องยนต์ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างวางสองเจโบ มอเตอร์โชว์หนังโชว์ลูกทุ่งบ้านนา เชิญรับชมรับดมรับดูรับฟังเสียงลำโพงใหญ่ ถูกใจช่วยกันกดแชร์กดไลค์ใจ
หายยังอ่ะ ฉันว่าฟิลเตอร์มันช้าแน่เลย อันนี้ได้อยู่ไม่เป็นไร ปลุกความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ บอกให้บันทึกวิดีโอ ลิขสิทธิ์แรงเหรอ เจ้าหน่วยเป็นนัวเจ้าหน่วยเป็นนางเจ้าหน่วยปังมาหน้าตามเคยไม่เอาแบงค์ยี่ไม่เอาแบงค์ห้า ลืม ตามมาเลี้ยงด้วยถ้าแม่มาแล้วแม่พาหนูไปอ่ะหนูทำได้ให้แม่ทุกอย่าง ขอสามท่าเหรอได้ หนึ่ง แพ้ก็ยังทาลิปดีออเพราะแพง <laughs> เพราะแพงแล้วแฟนคลับซื้อให้นี่แหละ ไหนคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ <laughs> ไหนโต๊ะไหนน้ำแข็งหมดบอกเลยเราจะได้เดินทีเดียว <laughs> โต๊ะหกเบียร์2 ลังจัดการค่ะแดงอ่านแล้วเนาะ น้องชาพูดแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย โต๊ะห้ากำลังหยุ่มกัน ใครหยุ่มกัน โอ้ยอย่าเหยียบ <laughs> โต๊ะสี่ลงจากโต๊ะ เอาน้องชาเบาเพลงโอเค อย่าไปอย่าไป อาหารตาของพวกผู้ชายชนแก้วกับแดงเหรอ เลิกหยุ่มกันก่อน ใครตีกันไล่ออกใช่ สารภาพหมดไปกี่กลึบไม่ได้กินสักกลึบหนึ่ง ใครทำแก้วแตกโดนปรับ แล้วก็รถที่ส่งไม่ดันคิดถึงแม่พลอยแสงค่ะ แชมเปญไปไหนต้องจัดแล้วปะ กินได้เหรอแม่ หนูไม่กินแอลกอฮอล์ หนูไม่ชอบกินของแพงหนูชอบกินเบียร์ช้าง ให้กูไปดีกว่า กินน้ำเหมือนเบียร์ไม่ใช่ค่ะ น้ำเปล่า หลอดสีฟ้าเฉย ทุกคนต้องลงจากโต๊ะก่อนนะคะทุกคน ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ยืนบนโต๊ะนะคะเดี๋ยวจะเกิดความอันตรายเพราะทางร้านไม่รับผิดชอบนะคะขอบคุณค่ะ ทิป10 บาท <laughs> หรือว่าน้องจะทน แล้วก็รถที่ส่งไม่ดันนะกระเป๋าของพี่ดิอออยู่กับพี่แล้วไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน เฮ้ยพ่อมาพ่อมาทุกคนพ่อมา ปิดร้านปิดร้าน มากูยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ต้นหนึ่งต่อตัว นี่ร้านเหล้าหรือว่าเชียร์ลีด11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 16,000 17,000ให้ลืมไปนี่ว่าต้องคืนตังค์พี่น้อง18,000อะไรกูก็อะไรกูก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนจะเล่นแต่พี่ชอบคนเต้นระบำ เป็นฝ่ายเพิ่มไปทอดเองค่ะในครัวเนาะ เฮ้ยนี่ไม่ใช่หรือว่าเปิดร้านเหล้าดี เคยจะเปิดนะแต่ว่ามันเยอะแยะสิ่ง โต๊ะสี่ขอชนแก้วไม่รับชนค่ะ มาช่วยเร็วมาเป็นฝ่ายทอดนะคะมาฝ่ายอยู่ในครัว ให้เตยกับเพชรเป็นกาด <laughs> ให้เตยกับเพชรเป็นกาดพี่ฟ้าเป็น MC พี่แดดเดียวเป็นดีเจ ไฮดี้ เป็นแคชเชียร์ละกัน ส่วนฉลอดเป็นเจ้าของร้านเนี่ยครบ ให้มาดามเป็นหุ้นใหญ่หุ้นเบอร์ใหญ่ ให้หนูดี หนูดีเป็นอะไรดี ให้หนูดีช่วยเสิร์ฟ ให้พี่บิวตี้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าคนคอยคุมแบบ ใครทำอะไรไม่ดีจะโดนนะ ผู้ตรวจตราพี่บิวตี้ผู้ตรวจตรา ทีน่าเป็นฝ่ายแบบว่าชวนคุย entertain ไอแดงทุกคนเป็นเด็กล้างจาน ไอแดงเป็นเด็กล้างจาน แดงเป็นเด็กล้างจานเด็กเก็บร้านอะไรเงี้ย รับพาร์ทไทม์ไหม ชมพู ให้พี่ชมเป็นอะไรดี ให้พี่ชมเป็นคนเตาะ คนเข้าร้านเป็นแฟน แค่จะทำไม่ทัน เพิ่มโซดา โอ้กูจะเปิดจริงๆนะ พี่ฟ้าเป็นนักร้องไงเป็น MC แล้วก็พี่แดดเดียวเป็นดีเจ ไอแดงต่อยลูกค้า แป๊บนึงนะคะ ฉันจะ stand by แค่จะทำไม่ทัน จีบนักร้องได้ไหมได้ ก็ไม่เคยขัดใจ เพื่อนกันมันก็ดี แดงคือเป็นโรคมือเปื่อยล้อเล่นล้อเล่น แต่เมื่อกี้คือเป็นตุเป็นตะเลยนะทุกคน อยากเลอดังๆ ตัว10จีบ MC เอาที่บายใจ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟน แค่จะทำไม่ทันจะทำไม่ทันแค่เพื่อนจะเอาอะไร ก็ไม่เคยขัดใจ เพื่อนกันก็มันดี กาดพาลูกค้าปอดโยก ระวังไม่ชมเลยใส่ลูกค้า ฟ้องนะ คิดถึงจังมาหาสิ ห้องว่างนอนคนเดียวมาเลย แดงหนีไปนอนเอาพรุ่งนี้ใครไปโรงเรียนไปนอนซะ ใครไปโรงเรียนไปนอนซะ หาเพลงก่อน เพลงร้านเหล้ามันติดลิขสิทธิ์ ขอเพลงหลง หลงเหรอ หลงอะไรอ่ะ มีหลายหลงอ่ะ <laughs> หลงอะไรหรอ ยุค90แล้วกันเนาะ เอาดนตรีสด ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน เธอก็ยังไม่ลืม เปิด EDM ไม่ได้สว่างขนาดนี้ มาดีมาอย่าเพิ่งนอน พลังใบ ชื่อร้านว่าพลังใบ ชื่อร้านพลังใบ เอาล่ะ ใครขโมยไอเดียฉันนะฉันจะตามไปตีจะว่าตามไปยิง <laughs> ตามไปตี ร้านนี้มีคนอกหักเหรอครับ ไม่มีค่ะ ร้านนี้มีปากเป็ดทอดไหม ไม่มีค่ะ มีแต่พะโล้ทอด เอาเปล่า อยากเลี้ยงแมว มึงบอกกูทำไม มึงบอกกูแล้วมึงจะได้เลี้ยงไหม มึงก็ไปซื้อสิ เอาใจช่วยน้องมาด้วยนะคะทุกคน น้องมาเขามีภารกิจภายในสิ้นปีนี้เขาจะ มีของขวัญอันชิ้นใหญ่โตเป็นของตัวเอง ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ให้จบเพลง ฉันก็พร้อม หนังควายจี ฉัน ได้ไม่ลำบาก เธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พะโล้ทอดหนึ่ง ตรวจบัตรพร้อมแจกใบร้านพลังใบ ฉันทำจริงๆนะแต่ฉันขอเวลาก่อน จะไปกาตาร์แล้วนะ กูเห็นมึงจะไปตั้งนานละ เพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน มีแจวพระบิดาตัวว่าทุกคนอย่าพูด ขอโจโจ พอดีร้านเราเป็นร้านดนตรีสดนั่งชิล พี่ชาซื้อพะโล้มาเท่าไหร่ซื้อมา 2,390 บาทค่ะ จุกอยู่นะตอนนั้นอะ ค่าพะโล้ไม่เท่าไหร่ค่าอาหารนี่แหละ เขาจะผ่านเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอก ก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน ตำยำพะโล้ ให้พะโล้เป็น อะไรดีนะเป็นมือกลอง <laughs> ให้พะโล้เป็นมือกลอง รักนะไปละ ถูกหวยอะดิถึงรีบไปโอ้โห ขอเพลงเด็กเลี้ยงวัว คนที่เคยมีใจกันอยู่ เพลง เปลี่ยนไป มีคนชอบมีคน ขอยำชาลอต เฮ้จะกระทืบฉันเหรอ ไฮดี้นอนหรือยังนั่นน่ะสิเดี๋ยวจะไปถามว่าถูกเท่าไหร่ วันนี้ไฮดี้จะนอนเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ถูกเยอะเลยดิ
ตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป
ร้านเราไม่ขายชาค่ะ
ยิ่งเจอ
ร้านเราขายน้ำใบ ไม่แต่เพลงเศร้าเนาะ จากไม่เศร้าจะเศร้าละ
เท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนาน
นานเท่าไรจนถึงจะจบ
ชากันอยู่ จะเสียอะไร จะเสียเท่าไรฉันพร้อมจะท
ประทานโทษนะคะ เศร้ามาก <laughs> เพลงนี้แล้วกัน เพลงโปรดเพลงหนึ่ง ไม่ทราบมันเป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอาการ ไม่มาเหรอไม่เป็นไรเอาใหม่ ไม่ทราบมันเป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยิ่งได้ไปยืนมองตกเย็นก็เพลอ ยิ้มให้มาเจอกันก็ฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้ไม่มีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน เชนเมาแล้ว <laughs> โยกมันแล้วนะคะโยก อย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็น คิดถึงแล้วนอนฝันดี เอ้ย อีก2 นาทีจะไปละ จะไปดูคังคู่ใบเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องจบเพลงนี้แล้วกันไปโมเมแย่งแฟนของใคร
แต่ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานนานจะแอบรักใคร ไปก็ไปเลยเอ้า
อ่ะ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอจะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัวคนน่ารัก ใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงจำได้แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี คิดถึง และนอนฝันดี ฝันดีนะคะทุกคนไปนอนละไม่ใช่สิไปดูคังคูใบละ ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ พรุ่งนี้ทำงานทั้งวันเลยอาจจะเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเลิกเร็วก็อาจจะมานิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าไม่ก็อาจจะแบบเว้นยาว สำหรับใครนะคะที่อยากดูรอบหมอลำนะคะ399ซื้อได้ที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ399คือ4วันเลยนะไม่ใช่แค่วันละ1ไม่ใช่แค่วันละ399นะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใน Twitter Facebook แล้วก็ IG แล้วก็ในด้อมนะคะ4ช่องทางเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันทั้ง 24,000 คนขอบคุณที่อยู่เป็นพลังบวกแล้วก็ส่งกำลังใจดีๆมาให้ทุกวันนะคะก็ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะก็จะพูดแบบนี้ทุกวันจริงๆไปนอนไม่ใช่นอนจะไปนอนตลอดเลยจะไปดูคังคูใบแล้วนะคะบ๊ายบาย